อดนึกอะไรไม่ออกก็ทอดแม่งซะเลย
เออคนเมือง
อ่ามันก็มันก็เลยจะจบที่ปลาทอดปลาราดพริกอ่า
แต่ก็จะมีปลาราดพริก ปลาสามรส
น่าผมว่าไม่เกินนั้นแหละประมาณนั้น
อ่ะถ้างั้นโอ๊ตอ่ะถ้าโอ๊ตบอกว่าแหมคนเมืองกินแค่นี้อ่ะถ้างั้นโอ๊ตมีเมนูอะไรแนะนำบ้าง
ก็อย่างผมกินก็จะมี
อ่ะอย่างเช่นสมมติสมมติสมมติมามาหมึกลุงหนวดมีปลากระพงเนี่ยอ่ะไปทำอะไรได้บ้าง
มีมีพล่า อย่างนี้ใช่ไหม ปลากระพงเราก็จะมีนึ่งซีอิ๊ว
อ่าอันนั้นเอาพอรู้จักพอรู้จัก
อ่าเย็นจุบางทีเราก็เอาปลานี้ไปทอดก่อน
ค่ะ
แล้วค่อยมาทำอบขิง อย่างเงี้ย
อืมอ่าใช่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 
อ่าใช่ไหมก็จะเป็นเนื้อปลาทอดแต่ว่ามาผัดขิง
ที่ใส่ไปขึ้นช่าย
ถูกนั่นแหละครับ
โอ้อร่อยอ่า
อ่ามีหลายเมนูหรือว่าจะเอาอันนี้ไปนึ่งก่อนแล้วขูดเนื้อมาอย่างเดียวเอาไปทำขนมจีนน้ำยาปลากระพง
ค่ะ โอ
ถูกไหมมันอยู่ที่เราเลือกจะแปรรูปไงอย่างถ้าสมมติพวกนี้ผมขายไม่หมดถามว่าผมจะเอามาขายใหม่ไหมเดี๋ยวมันก็จะต้องกลายเป็นอย่างอื่น
้ถูก อืม
ผมก็จะเอาไปทำวัตถุดิบอย่างอื่นเช่นไปทำน้ำพริก ไปทำอ่าเป็น
น้ำพริกน้ำพริกปลา
ใช่
น้ำพริกเป็นกระปุกเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อ๋อน้ำพริกปลา
ก็มันเป็นน้ำพริกปลากระพง
อือหือ
เอาปลากระพงไปทอดก่อนแล้วก็เอาเนื้อมา
ค่ะ
แล้วก็มาตำรวมกับหอมกับอะไรอย่างเงี้ยครับพริกกระชายมาทำ
อ๋อ ค่ะ นั่นคือการแปรรูปอาหารทะเลขึ้นไป
ใช่ใช่ใช่ ใช่ผมถึงบอกว่าใครเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรแล้วมีปัญหาแล้วต้องเอาไปถมทิ้งนะแม่ผมว่าไม่โคตรสิ้นคิดเลยอะ
<laughs> อ่า
แค่เพิ่มเนี่ยเอาปลานั้นมานะ ใส่ในไหในอะไรนะเพิ่มเกลือไปนะคิดไม่คิดอะไรมันก็เป็นน้ำปลาหรือว่าถ้ามันไอ้นั่นจริงทำเป็นปลาเค็มไปแจกคนบนดอยก็ได้คนมันไม่มีอาหารอีกเราเป็นร้อยนะผมงงมากเลยแค่ปลา
ทำน้ำปลา อ๋อ อืม เพียงแต่ว่ามันต้องมีกรรมวิธี
ตาย ถูกเพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่เหมียวเพราะว่าเกิดมาผลิตอย่างเดียวผลิตป้อนระบบอุตสาหกรรมเดียววันหนึ่งถึงวันที่โรงงานผลิตนะมันเดินไม่ได้ด้วยโควิดหรือด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มีมีความรู้เข้าไปหน่อย
มันเลยกลายเป็นอยู่ไม่ได้ครับเพราะทำเพื่ออุตสาหกรรมแต่ถ้าเราทำเพื่อความเป็นอยู่ไงมันจะกลายเป็นว่าเราก็หากินแต่พอดีไม่มีเราก็หากินเหมือนเดิมมันก็ไม่ได้เสียไม่ได้อะไรแล้วเราก็รู้จักว่าเราได้อะไรมันเราควรจะแปรรูปยังไงเพราะเราอยู่กับธรรมชาติแต่ถ้าคนที่เขาผลิตอย่างเดียวปุ๊บมาถึงเขาก็มีจ้างคนจับ คนไอ้มีหน้าที่จับก็จับอย่างเดียวไม่มีความรู้อะไรเลยใช่ไหมครับคนที่มารับก็มารับอย่างเดียว มากลายว่าเคยทำแต่ของสดของสดวันหนึ่งอ่าปลามันอัดแล้วน็อกกลางคืนอย่างเงี้ยเช้ามามันท้องแตกตัวบวมอย่างเงี้ยทำอย่างอื่นไม่ได้มันก็ยังทำปลาเค็มได้ทำปลาร้าได้ทำอะไรได้แต่คือคนเขาไม่ทำอะเนาะก็ไปฝังอะไรเงี้ยก็เห็นข่าวก็รู้สึกเศร้าใจ
จริงๆจริงๆแล้วย้อนกลับไปนะคนเราก็คือเนี่ยผลิตกินเองนั่นแหละเมื่อก่อนนะแต่ตอนหลังเนี่ยเนื่องจากความสะดวกสบาย
ถูก ถูก ถูก
เราก็เลยเข้าไปสู่อุตสาหกรรมแล้วก็อาศัยพวกเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักร
ใช่ ใช่
แต่จริงๆแล้วไอ้พวกเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรเนี่ยก็คือมาทดแทนมือที่เราเคยทำเมื่อก่อนเราแค่ย้อนกลับเข้าสู่วัฒนธรรมดั้งเดิม
ใช่ ใช่แต่แต่แนวคิดผมมันจะมาจากไอ้นี่ไงพี่เหมียวแนวคิดผมจะมาจากผมผมหาปลาได้เยอะแล้วผมไม่มีตู้เย็นนะผมจะอยู่ไง
อ่า อ่า
มันก็เกิดการแปรรูปแบบคนสมัยก่อนผมก็ไปถาม
ทำให้เก็บได้นานได้ยังไงดี
ใช่ผมก็ไปถามภูมิปัญญาคนสมัยก่อนว่าสมัยก่อนเขาทำยังไงเขาบอกว่าเขาทาเกลือเขาฝังทรายเขาแขวน
อืมน่าสนใจ โอเค เพื่อเพื่อทำให้ยังไงเป็นปลาเค็มเพื่อ
อ่ารักษารักษาเนื้ออาหารไม่ให้มันเน่าด้วยเกลือ
เออถูกถูก
ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ทาทาเกลืออะไรเนี่ยเนาะ
ครับ ก็จะมีใช่ก็จะมีการใช้
ค่ะ
วัตถุดิบพวกนี้มาช่วยเราก็ย้อนกลับไปอ้าวงั้นเราตากได้เราทำอะไรได้อีกถ้าเป็นสมัยใหม่หน่อยเดี๋ยวนี้ก็มีการผัดเป็นน้ำพริกการแช่ฟิตการแปรรูปต่างๆทำให้มันสะดวกสบายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผมว่าพวกเนี้ยมันเป็นทางออกของของอย่างประเทศเราเลยนะถ้าในฤดูกาลที่
อืม
ผลไม้เราเยอะขึ้น
อืม
อะไรเราเยอะขึ้นแล้วเราไปต่อไม่ได้หรืออะไรไม่ได้มันก็เกิดการแปรรูปได้
เช่นอย่างรอบที่แล้วเนี่ยโอ๊ตมี
มีทุเรียน
ทุเรียนทุเรียนระยองซึ่งเป็นก็เครือข่ายด้วยกันเนาะ
ใช่ ต้องบอกเลยมันเกิดจากประสบการณ์เราไม่ไม่เก่งเรื่องทุเรียน
อ่า ค่ะ
บางทีอ่าลูกพอพอมันเป็น
คือเดี๋ยวฟังเอ๊ะโอ๊ตเอ๊ะทำไมปราณบุรีมีทุเรียนไม่ใช่คือเครือข่ายด้วยกันนะอ่ะที่ระยองนะอ่ะ
งงจะงงใช่ไหม ใช่เครือข่าย ครับ เครือข่ายที่ระยองที่วันนั้นมาขายทุเรียนนะครับ
เขามีทุเรียนอ่ะ ค่ะ
ก็เกิดความไม่แม่นขึ้นเพราะว่าทุเรียนมันเป็นออร์แกนิกมันสุกไม่พร้อมกันบางอันแก่ไปบางอันอ่อนไป
อ่า อ่า
สุดท้ายก็ได้วัตถุดิบมาทำเป็นทุเรียน homemade แทนตอนนั้นก็จะเป็นไอติมทุเรียน
ไอศครีมอืม
homemade ใช่
นั่นคือการแปรรูป
นั่นคือการแปรรูป
และโอ๊ตจริงก็ไม่เคยทำมาก่อนไหม
ไม่เคยทำไม่เคยทำก็ไปศึกษาแล้วก็ไปลองทำลองผิดลองถูกเอาแค่เราคิดว่า
ก็ไปศึกษามา ค่ะ ปรากฏว่าโอ้โห
ถ้ามันจะต้องทิ้งอะทำยังไงไม่ให้มันทิ้งใช่ไหมครับปัจจุบันเปลือกทุเรียนก็ไม่ได้ทิ้งนะเอาไปเผาถ่านแล้วก็ไปบดใส่ดินแล้ว
อร่อยมาก ค่ะ เหมือนเชฟเบียร์แหละบอกว่าโห
ไปทำปุ๋ยใช่
ตรงไหนทิ้งเนี่ยขอเลยนะเพราะมันใช้ประโยชน์ได้
ไม่ทิ้งครับ เพราะพวกแมกนีเซียมโพแทสเซียมสูง
ค่ะ
ครับ
อ่ะอันนั้นก็คือเป็นครั้งของสดและแปรรูปจะเห็นได้ว่าอย่างที่โอ๊ตบอกนะว่า
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะทั้งอาหารทะเลเอ่ยพระผลไม้รากไม้ทั้งหลายย้อนกลับสู่วัฒนธรรมดั้งเดิมเรา
ใช่ ใช่ครับ
ที่เคยท
ที่เคยไม่มีตู้เย็นอ่ะ
ำลองศึกษาดูอย่างปลานี่ก็แบบนะที่เราเคยชวนทำกันบ่อยๆน้ำปลากู้โลก
ครับ
ฮอตฮิตด้วยนะเห็นไปออกรายการด้วยคนเปลี่ยนโลกคนนี้นี่เอง
<laughs> ครับ
<laughs> ค่ะเดี๋ยวคงมีโอกาสได้พาทำน้ำปลากันอีกไม่รู้เดี๋ยวหาคิวกันนะโอเค
ได้ได้ ครับ
ถ้าอยากมาเจอโอ๊ตมาคุยเรื่องเนี่ยค่ะ ประมงพื้นบ้านอาหารทะเล การแปรรูปอาหารทะเล อะไรแบบนี้สนุกสนุกกับโอ๊ตเป็นคนเป็นคนสนุกมากโอ๊ตน้องโอ๊ตเนี่ยก็มาคุยได้ที่ตลาดนัดธรรมชาตินะฐานธรรมพระรามเก้าที่นี่หรือถ้าอยากแหมรอไม่ไหวอยากทักส่วนตัวเลยเขามีเพจด้วยชื่อว่า
หมึกลุงหนวด
หมึกลุงหนวด
นี่โลโก้จะเป็นอย่างนี้
นะอ่ะ หน้าตาแบบนี้นะของของแท้ <laughs> เหมือนจะมีของปลอมไม่มี นี่ค่ะ นะหมึกลุงหนวดนะก็จะเน้นในเรื่องของอาหารทะเลแปรรูปตามฤดูกาลเบอร์โทรก็ตามนี้ศูนย์
พิมพ์ไปแบบนี้เนี่ยหมึกลุงหนวด
เก้า สอง เก้า ห้า สาม เจ็ด เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หก แปด เจ็ด ห้า เก้า ห้า เผื่อใคร อยากได้อาหารทะเล
ครับครับ
นะให้ส่งถึงบ้านก็บอกกันได้นะคะโอเคนี่แหละค่ะเป็นเป็นบรรยากาศของตลาดนัดธรรมชาติเรานะคะโหตอนเช้านี่คนจะคึกคักมากมายทีเดียวตอนนี้ก็อาอาจจะร้อนนิดนะช่วงบ่ายๆก็จะซาลงบ้างแต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวคนก็จะมี มาอีกเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเปิดตลาดกันตั้งแต่ สิบโมงจนถึง สี่โมงเย็นค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถมาเจอกันได้ทั้งเสาร์และอาทิตย์นะคะในบรรยากาศแบบนี้นะคะมาเจอเจอกันที่นี่ได้เลยนะคะหรืออาจจะติดตามกันทางไลฟ์แบบนี้ค่ะนะ ก็ มาเจอกันได้เลยที่นี่นะคะให้ดูบรรยากาศโดยรอบกันอีกครั้งนะคะก็นี่แหละค่ะพ่อค้าแม่ค้ากระชอยอินดี้ทั้งหลายนะก็พร้อมเจอกับทุกท่านก็มาพูดคุยกันได้นะคะขอบคุณที่ติดตามกันนะขอบคุณมากๆไว้เจอกันใหม่นะคะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ